สวัสดีครับเหวินชางพาชงครับ วันนี้ผมจะขอทำตามคอมเมนต์ของ Subscriber ท่านหนึ่ง ตามข้อความนี้ นี้ นี้ และนี่ครับ เพราะฉะนั้นเมนูในวันนี้ก็คือ ชาเขียวปริมาณ 1 ลิตร เมื่อชงเสร็จก็สามารถกรอกใส่ขวดแช่เย็น เวลาจะนำมาทานก็สามารถเทใส่น้ำแข็งทานได้เลยครับสำหรับวัตถุดิบในการชงก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่งเลยใบชาเขียวเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ในคลิปสาธิตนี้ผมใช้ชาตรามือครับ ชาเขียวเราใช้ทั้งสิ้น 300 ml ครับ ต่อด้วยนมข้นจืด หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนมข้นจืดก็สามารถเปลี่ยนเป็นนมสดก็ได้นะ ใช้ 300 ml เช่นกันครับ ต่อด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานก็ 300 ml อีกนั่นแหละครับ ปิดท้ายด้วยน้ำตาลทราย ส่วนตัวผมใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นอ้อยอ่อนๆทำให้เครื่องดื่มเรามีรสชาติที่ดีมากขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นนี้ก็สามารถใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ครับสำหรับน้ำตาลทรายผมใช้อยู่ที่ 150 ml ครับ อัตราส่วนนี้จำได้ง่ายมากจำว่า 300 300 300 150 แค่นี้เองครับ สำหรับขั้นตอนการต้มชาเขียวปริมาณ 1 ลิตร ให้เราเตรียมถุงกรองผ้ามาไว้ เสร็จแล้วก็นำใบชาเขียวที่เราตวงเอาไว้ตามอัตราส่วน เทเข้าไปในถุงกรองผ้าได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เตรียมหม้อสำหรับต้มชาเขียวของเราตั้งบนเตาแก๊ส แล้วก็ตวงน้ำสะอาดเลยครับ ประมาณ 1 ลิตร หรือ 1,000 ml สำหรับในคลิปผมตวงเป็น 2 รอบนะครับ ก็คือ 500 ml 1 ครั้ง และ 500 ml อีก 1 ครั้ง เมื่อรวมกันก็เป็น 1,000 ml หรือ 1 ลิตร พอดีครับ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สปิดฝาแล้วก็รอน้ำเดือดกัน โอเค พอน้ำเดือดแล้วก็ให้เรานำถุงกรองชาที่มีใบชาอยู่ข้างใน จุ่มเข้าไปในน้ำร้อนทั้งถุงกรองชาเลยครับ ตักน้ำร้อนราดเข้าไปในถุงกรองชาให้โดนใบชาสัก 5-6 ที เพื่อเป็นการกระตุ้นใบชาให้ใบชาตื่นตัว ปลุกใบชาเรียบร้อยก็ให้เราปิดแก๊สปิดฝาแล้วก็แช่ใบชาในน้ำร้อนต่อไปอีก 5 นาทีครับ เมื่อครบ 5 นาทีเราก็มากรองใบชาออกจากน้ำชากันครับ สังเกตว่าน้ำชาเขียวของเราสีเข้มขึ้นเปี่ยมด้วยความหอมและรสชาติชาเขียวเต็มๆเลยครับนำไม้หนีบมาหนีบใบชาเพื่อเค้นน้ำที่ค้างอยู่ในถุงกรองชาออกมาลงหม้อให้มากที่สุดครับ น้ำชาที่ค้างอยู่ในใบชานี้แหละก็เป็นน้ำชาที่มีคุณภาพเข้มข้นหอม เช่นเดียวกัน และที่สำคัญถ้าเราออกแรงเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ปริมาณน้ำชาเยอะขึ้นเท่านั้นครับ เราได้เบสน้ำชาเขียวปริมาณ 1 ลิตรมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปเติมนมเติมวัตถุดิบอื่นๆกันต่อเลย น้ำตาลทรายไม่ขัดสี 150 ml ตามด้วยนมข้นจืด 300 ml และปิดท้ายด้วยนมข้นหวาน 300 ml เช่นเดียวกันครับ กวาดให้เกลี้ยงเลยเด้อ คนส่วนผสมต่างๆที่เพิ่งใส่เข้าไปเมื่อสักครู่ให้เข้ากันดีครับ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับชาเขียวปริมาณ 1 ลิตรของเรา แต่ทั้งนี้อย่าเพิ่งกรอกใส่ขวดพลาสติกทันทีนะครับ เพราะว่าชาเขียวของเรายังร้อนอยู่ รอจนกระทั่งชาเขียวของเราอุณหภูมิลดลงจนมือสัมผัสได้ ไม่ร้อนจัดเกินไป เราก็สามารถเตรียมขวดเพื่อมากรอกบรรจุได้เลยจ้า ปิดฝาให้เรียบร้อยและนำไปแช่ตู้เย็นจะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาครับ แต่ทั้งนี้ผมขอแนะนำนะ ให้นำมาดื่มให้หมดไวๆหน่อยครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเก็บนานชาเขียวของเราก็ไม่สดแล้ว และจะมีสีกลิ่นรสชาติที่เปลี่ยนไปครับ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสูตรเนี้ยเด็ดมาก เพื่อนๆเทใส่น้ำแข็งก่อนดื่มนะครับ เพราะว่าชาเขียวสูตรนี้จะค่อนข้างหวานนิดนึง เมื่อเทใส่น้ำแข็งแล้ว รสชาติจะพอดีกลมกล่อมเลยครับเหวินชางก็ขอฝากรบกวนเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเหวินชางพาชง สวัสดีครับ